ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนบนโลกใบนี้ก็ตาม สุดท้ายล้วนแล้วแต่อยู่ภายใต้กฎของ calorie deficit การขาดทุนพลังงาน ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไม่กินแป้ง แต่คุณกินแต่ขาหมูขาหมูขาหมู ไก่ทอดไก่ทอดไก่ทอด หมูสามชั้นหมูสามชั้นหมูสามชั้น พลังงานเกินคุณก็ไม่ลด ถ้าคุณทำ IF คุณกินอยู่ในกรอบของเวลา แต่คุณซัดบุฟเฟ่คุณซัดขนม คุณซัดของหวาน คุณซัดชานม พลังงานเกิน คุณก็ไม่ลด ถ้าเกิดสมมติว่าคุณนับแคลอรี่ แล้วคุณนับแคลอรี่แบบเข้าข้างตัวเอง คือนับแคลอรี่แค่เฉพาะมื้อหลัก แต่มื้อย่อยๆ ขนมนมเนย คุณไม่นับ น้ำหวานคุณไม่นับ สุดท้ายแล้วพลังงานโดยรวมทั้งหมดเกิน คุณก็ไม่ลด หรือถ้าเกิดคุณจะไม่ให้ความสำคัญกับการสร้างกล้ามเนื้อ แล้วคุณกินทุกอย่างคุณให้ความสำคัญกับการแค่ weight training แล้วคุณกินทุกอย่างคุณกินไม่เลือก คุณหิวคุณก็กิน สุดท้ายแล้วถ้าพลังงานเกิน ยังไงคุณก็ไม่ลด ไม่ว่าจะเป็นวิธีในการลดน้ำหนักแบบไหนก็ตาม สุดท้ายแล้วมันอยู่ภายใต้กฎกฎเดียวบนธรรมชาตินี้เลยก็คือการขาดทุนพลังงานเท่านั้นครับที่จะทำให้คุณสามารถลดน้ำหนักได้ แล้วถ้าเกิดคุณจะทำขาดทุนพลังงาน คุณควรจะทำขาดทุนพลังงานแค่ 200-300 กิโลแคลอรี่พอ